สวัสดีครับผู้ชมวันนี้เป็นเอก Channel พาผู้ชมทุกท่านมาอยู่ตรงปากทางเข้าวัดธรรมกายนะ ข้างหลังผมจะเป็นโดมนะครับ ทางเข้าเลี้ยวมาปุ๊บนึงข้ามสะพานมาให้เลี้ยวขวาลงมาเลย เราเจอสถานที่ที่หนึ่งที่ครบวงจรมากๆนะครับ คือว่าผมเอารถมาล้างพอรถมาล้างเสร็จปุ๊บผมเห็นโอ้โหมีร้านกาแฟกาแฟมีร้านอาหารก็เลยถือโอกาสอ่ะได้รีวิวร้านอาหารไปด้วยเลยในทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศในร้านอาหารกันนะว่ามีอะไรกินบ้าง มีอะไรทานบ้าง ในเมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วนะ ล้างรถแล้วนะ ไม่ได้จบที่นั้นมีมากมายเลยหลายอย่างเลยที่ผมจะพาผู้ชมไปดูนะครับหนึ่งเจ้าของคนเดียวนะครับ แต่สามารถมีธุรกิจครบวงจรนะครับ ให้ผู้ชมได้รู้จักกันนะครับในเมื่อผมมาตรงนี้แล้วผมขออนุญาตรีวิวสถานที่นี้เลย ก็คือร้านอาหารเนี่ยวันนี้คือประเด็นสำคัญคืออยากแนะนำอาหารร้านนี้มากๆ เพราะว่าทางพี่ที่ติดต่อไป Channel มาบอกว่าอยากให้มาชิมมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยเดินทางมา มาชิมที่ตรงนี้นะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วก็ ถือโอกาสล้างรถไปด้วยในตัวเลย เพราะที่นี่ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นร้านทำผมสระผมทำเล็บนวดสปา มีถึงร้าน อาหารล้างรถตรวจสุขภาพขายรถมือสองโอ้อะไรเนี่ยที่เดียวมีทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าต่อภาษีต่อพรบ รวมถึง อะไรอะไรนะ เครื่องเสียงรถยนต์ติดฟิล์มโอ้โห ร้านเดียวมีครบทุกอย่างมาที่เดียวจบเลยนะครับอยู่ตรงทางเข้าวัดธรรมกายเลยใกล้ๆง่ายๆคลองหลวงปทุมธานีนะเดี๋ยวผมพาผู้คนเข้าไปดูอาหารบรรยากาศแล้วก็ไปรู้จักกับเจ้าของท่านนี้กันครับว่าท่านเป็นใครมาจากไหนยังไงแล้วทำไมถึงได้มาเปิดอยู่ตรงนี้นะไปเดี๋ยวเข้าไปพูดคุยข้างในกันนะครับไปตามผมเข้าไปเลย สวัสดีพี่เก่งด้วยนะครับวันนี้เป็นแนวพาผู้ชมท่านนะครับมาหาพี่เก่งคือพี่เก่งเอาไงแบบพี่เก่งชวนเรามาเลยชวนเรามาบอกว่ามีเมนูแนะนำ
<laughs> ใช่เลย
วันนี้เมนูแนะนำพี่เก่งคืออะไร
ผัดไทยกุ้งสดไวท์โรสผัดไทยกุ้งแม่น้ำค่ะ
อ๋อมันคือมันมีจุดเด่นคืออะไรครับที่นี่เลยผัดไทยตัวนี้
ผัด ผัดไทยของพี่ก็จะเป็นซอสมะขามเป็นผัดไทยสูตรโบราณใช้เส้นจันทร์ทำนะคะอร่อยมากค่ะ
แต่เมื่อกี้ผมอะเข้ามาผมไม่เห็นว่ามีมีร้านอาหารผัดไทยอย่างเดียวนะพี่เก่งพี่เก่งมีอะไรบ้างแนะนำธุรกิจพี่เก่งหน่อยได้ไหม
อ๋อที่นี่ก็จะเป็นเปิดธุรกิจเป็นตรอนะคะในส่วนนี้จะเป็นตรอสถานที่ตรวจสภาพรถประจำปีนะคะและในตรอก็จะมีมุมร้านอาหารสำหรับที่ลูกค้านั่งพักรอล้างรถตรวจรถนะคะแล้วก็จะมีมุมร้านเสริมสวยนะคะนวดสปาทำผมทำเล็บนะคะแล้วก็จะมีละซื้อขายรถยนต์
เยอะมาก
อาจจะมีหลายอย่างครบในที่เดียวกันนะคะคือครบวงจร
ครับ
ก็มาล้างรถเคลือบสีแอร์ไดนาโมฟิล์มนะคะแบตเตอรี่ยางแม็กแล้วก็
อืม
ในระหว่างที่รอเราก็ไม่ต้องเป็นที่นั่งคับแคบจะเป็นคาเฟ่เล็กๆเบาๆให้นั่งค่ะ
อืม แอร์เย็นสบาย
ค่ะ
แล้วถ้าคุยง่ายถ้าถ้ามากันสองคนสามีภรรยานี่ภรรยาไปนั่งนวดก่อนรอเลยไปทำผมรอเลย
ได้เลย ได้เลย
อ๋อท่านผู้เอ่อสามีก็มานั่งจิบกาแฟ รอตรงนี้คงมีครบวงจรจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาผู้ชมครับไปดูบรรยากาศวันนี้ผมมาแล้วผมไม่พลาดผมจะนำรถไปล้างด้วยนะครับไปดูบรรยากาศที่นี่ที่นี่ล้างรถเริ่มราคาที่เท่าไหร่ครับพี่
อืม ล้างรถก็ไม่แพงนะคะ ล้างรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ ล้างสะอาดเราจะมีพนักงานล้างรถทั้งหมด
อืม
สิบสองคน
โอ
เราจะล้างเสร็จภายใน
้
สี่สิบ นาทีนะคะไม่ต้องรอนาน
โห
เหมาะกับยุคที่เร่งด่วน ทานข้าวล้างรถ และไปงานต่อได้เลย
ทำผมเสร็จเอารถออกได้เลย
ได้เลย
<laughs> นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรอะ ความคิดที่ครอบคลุมทั้งหมดเลยมาที่เดียวก็คือจบนะครับว่าจะทำรถซ่อมรถมีหมดเลยต่อภาษีภาษีมาจังหวะนี้มาเจอเอ่อภาษีขาดก็ต่อได้เลยนะครับหรือตั้งใจมาต่อภาษีก็มาทานข้าวถ้าตั้งใจมาทานข้าวก็ที่นี่คือเด่นเรื่องกุ้งแม่น้ำผัดไทยนะครับเป็นผัดไทยที่ว่าเขารังสรรค์ขึ้นมามีกุ้งแม่น้ำเป็นตัวชูโรงครับเดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะวันนี้ว่ากุ้งแม่น้ำที่นี่ยังไงแล้วเดี๋ยวผมระหว่างที่ผมชิมเนี่ยผมจะเอารถไปล้างก่อนนะครับเพราะว่ารถเรานี่ลุยช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากๆนะครับที่ทางบ้านผมนี่จะเป็นนาอ้อยหรือเรียกว่านาหีบอ้อย
อื ม
ที่ฝุ่นจะเยอะมากๆก็จะคักหน่อยนะครับวันนี้ทีมงานของพี่เก่งต้องทำงานหนักหน่อยแล้วรถผมอ่ะเพราะยิ่งเป็นสายออฟโรดด้วยนะโอ้โห
อ๋อ ยินดีเลยยินดีเลย
แล้วเดี๋ยว มีโอกาสอาจจะต้องมาเปลี่ยนยางด้วยนะเนี่ย
ได้เลยยินดีค่ะ
เพราะว่าพอดีว่ายางผมหมดอายุพอดีนะครับขับรถมาตั้งแต่ออกรถมานี่ก็ประมาณสี่ปีละ
ห้า
ยางหมดอายุพอดีอาจจะต้องมาใช้บริการพี่เก่งในการเปลี่ยนยางที่ด้วยนะครับโอ
ห้า ห้าครบ้วงจรค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนรักรถนะคะนำมาอบโอโซนนะคะ รถเหม็นๆวิ่งลุยฝุ่นไปนะคะ ที่นี่เน้นล้างแอร์โดยไม่ถอดตู้เพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เราจะล้างให้ของคุณเนี่ยเวลาล้างแล้วคุณจะรู้สึกตกใจ ในทุกวันนี้คนจะเป็นโรคภูมิแพ้เป็นอะไรเยอะนะคะ
ครับ
มองข้ามว่าใช้ชีวิตอยู่ในรถเยอะ แต่จริงๆเนี่ยรถเป็นตัวนำเชื้อโรคนะคะ
อืม
ควรจะล้างแอร์ดูดฝุ่น ของพี่เก่งจะมีอบโอโซนนะคะ อย่างดีนะคะ ล้างพร้อมอบโอโซนเพียงครั้งละห้าร้อยบาทนะคะ จะดับกลิ่นเหม็นในรถนะคะ แล้วก็แอร์เวลาเราวิ่งไปนะคะ มันจะ นำฝุ่นเข้าร่างกายในห้องโดยสารนะคะ
ครับ
ถ้าเรารักสุขภาพรักรถควรล้างแอร์นะคะ ค่ะ ถ้ายังไงก็มาใช้บริการที่พี่เก่งได้
ใครอยู่ละแวกของอันนี้เขาเรียกว่าคลองหลวงใช่ไหม
คลองหลวงตลาดไทค่ะ
อ่า อ่าใครอยู่ใกล้ตลาดไทนะครับจังหวะมารับซื้อสินค้ามาตลาดไทเมื่อไหร่ก็แวะเข้ามาหาพี่เก่งได้เลยเดี๋ยวผมจะปักหมุด จี พี เอส ไว้ให้นะตามสถานที่ตรงนี้นะครับแล้วก็บอกเลยว่าดูจากช่องเป็นเอก Channel มาเดี๋ยวมารับส่วนลดกับพี่เก่งได้เลย
ได้เลยค่ะ
อ่า
ถ้ามาจากคุณเอกแนะนำนะคะ ของพี่เก่งเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้า ในส่วนของตรวจรถถึง หกโมงนะคะ ในตรวจในส่วนของร้านอาหารนวด เปิดตั้งแต่ แปดโมงถึง สามทุ่มนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ จะหยุดแค่นักขัตฤกษ์สงกรานต์กับปีใหม่ เสาร์ถึงอาทิตย์เปิดตลอดค่ะ
พี่เก่งแต่ผมเห็นพี่เก่งมีธุรกิจอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ที่น่าสนใจมากเลยครับวัยที่เขาเรียกว่าตั้งแต่รุ่นผมขึ้นไปเนี่ยต้องใช้ตัวนี้พี่เก่งพาไปดูหน่อยครับผลิตภัณฑ์พี่เก่งที่ว่าพี่เก่งทำเป็นตัวชูโรงของที่นี่เลยคืออะไรอ่า
ค่ะ อ๋อค่ะเชิญมาดูนะคะเป็นยาดมสมุนไพรค่ะ
อันนี้นะ เราเห็นแวบๆเราต้องลองขอนำเสนอเลยนะครับ
ค่ะ
นี่
ตัวนี้จะเป็นยาดมค่ะ
อุ้ย พี่เก่งเขามีสินค้าวางขายด้วยนะพี่เก่งไปเอาจากพี่ยามาเลยเหรอ
ค่ะของพี่ยาค่ะน้ำพริกน้ำพริกอร่อยต้องพี่ญาคนรุม
อันนี้เป็นยาดมอะไรอะครับ
อ๋อยาดมตัวนี้เป็นยาดมสมุนไพรนะคะจะเป็นสูตรสมุนไพรล้วนๆนะคะบำรุงปอดบำรุงหัวใจนะคะ
อันนี้เป็นของพี่เก่งเองเลยโดยตรง
ค่ะตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของพี่เก่งนะคะแบรนด์
มาดามเก่ง โอ้เนี่ยเนี่ยผมเรียกมาดามก็ดีเมื่อกี้เราเรียกพี่เก่งไม่ได้เรียกมาดามเก่งดีกว่ามั้งเนี่ย
ค่ะ อันนี้เป็นตรามาดามเก่งค่ะ
อืม
มาดามเก่งก็คือสามีตั้งให้นะคะ
อืม อ่าฮะอ๋อ
สามีตั้งให้ค่ะ
คือหอมอ่ะคือหอมหอมแบบชื่นใจอ่ะอันนี้ผมขอเลยแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าผมดมแล้วนะครับอันนี้นะครับดูดิผู้ชม อย่างนี้พี่เก่งมีโรงงานเองหรือว่าเป็นเป็นโรงงานของเราเองหรือว่าเราไปจ้างเขาทำ
ใช่ค่ะ อ๋อจ้างจ้างผลิตค่ะเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานของพี่เก่งจะมีผ่านอย.
อ๋อ
ตัวนี้นะคะจะเป็นสมุนไพรล้วนๆเหมาะในยุคโควิดบำรุงปอดบำรุงหัวใจแก้วิงเวียนนะคะจะมีสมุนไพรทั้งหมดสิบเก้าชนิดนะคะมีโปร่งฟ้าทุกตัวดีหมดเลยนะคะถ้าใครจะชำร่วยขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานบวชงานบุญทุกชนิดพี่เก่งสามารถติดสติกเกอร์ให้ฟรีนะคะแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งค่ะ
อืม ครับ อืม อย่างนี้เขาขายกระปุกปีกเท่าไหร่ครับถ้าคนจะซื้ออย่างกระปุกเนี่ยเท่าไหร่
เอาขาย ห้าสิบบาทคุ้มมากค่ะคุ้มมาก
กระปุกละห้าสิบบาท ดมได้กี่เดือนเนี่ยห้อง
อดอยู่ได้เป็นเป็นหนึ่งปียิ่งเก็บไว้ยิ่งหอมค่ะ
อ๋อ ฮะ จริงเหรอพี่เก่ง
ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นสารเคมีเป็นสมุนไพรล้วนๆค่ะ
อืม หอมมากแล้วชื่อมันเย็นจมูกมากเลยนะครับอย่างนี้สมมติถ้าเราสนใจเราสั่งซื้อได้ที่ไหนพี่เก่ง
อ๋อเข้าเพจเลยค่ะเข้าเพจพี่เก่งเลยนะคะยาดมตามาดามเก่งนะคะสั่งซื้อ
ก็คือพิมพ์พิมพ์ชื่อตามเพจนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ยาดมมาดามเก่งนะคะจะมีแอดมินตอบ
เป็นสินค้าโอท็อป เป็นสินค้าโอท็อปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะส่งเสริมสมุนไพรไทยเรานะคะอยากให้คนต่างชาติเข้ามาใช้สมุนไพรเรานะคะทำให้ประชาชนที่อยู่เนี่ยได้ปลูกเป็นเกษตรนะคะแล้วก็นำมาส่งออกเราอยากจะ ฟื้นฟูช่วยในเรื่องของเกษตรกรที่ลำบาก
อ
บางคนตื่นืเช้ามาไม่รู้จะมีรายได้จากไหนนะคะปลูกสมุนไพรไทยแล้วเราก็ให้มันไปไกลทั่วโลกนะคะ
ม คือพี่ก็เอามานำเสนออีกทีนึง
ใช่ใช่
คือช่วยชาวบ้านด้วยช่วยธุรกิจชุมชนด้วยนะ
ค่ะ ใช่ใครสนใจนะคะพี่เก่งจะมีต้นพันธุ์ให้ไปปลูกแล้วก็รับซื้อนะคะโป่งฟ้ากวานเอ่อเกี่ยวกับตัวนี้นะคะเกษตรกรคนไหนอยากมีรายได้นำไปปลูกโดยไม่ต้องซื้อต้นพันธุ์
อืม
ติดต่อพี่เก่งมาเลยนะคะแล้วพี่เก่งก็รับซื้อกลับมาทำยา
อ๋อติดต่อพี่เก่งได้ที่ไหนครับ
ติดต่อพี่เก่งได้ที่เพจมาดามเก่งหรือเบอร์โทรศัพท์พี่เก่งนะคะ
อ๋อ ครับเบอร์
ศูนย์ หก สี่ เก้า หก ห้า แปด ตองเก้านะคะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงโทรมาได้ถ้าขณะที่ติดธุระไม่รับแต่สักครู่จะโทรกลับทันทีค่ะ
อืมแล้วบอกยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวคนก็โทรมาตีหนึ่งอ่ะพี่เก่งเอ้ย
ได้เลยตีหนึ่งก็คือไม่ได้รับโทรกลับตอนเช้า
อ๋อ อื มนี่ครับก็คือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของพี่เก่งหรือว่ามาดามเก่งนะครับเป็นแบรนด์เขาเรียกว่าสมุนไพรไทยไว้สูดดมนะครับแต่ที่เนี่ยหลักๆเลยที่ผมจะนำเสนอคือผัดไทยกุ้งแม่น้ำไปพี่เก่งเดี๋ยวเราไปชิมกุ้งผัดไทยกุ้งแม่น้ำกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมผัดไทยกุ้งแม่น้ำกัน
ได้เลยค่ะยินดีค่
มา มาได้เวลากินกันแล้วนะครับโหเมื่อกี้เราไปดูรถมาเดินไปดูรถมา คือบริการดีมากคือดูแล้วการอัดฉีดกันอะไรเนี่ยเราพนักงานเยอะมากคงไวนะดูนะเดี๋ยวตอนนี้เราในขณะที่เรารออยู่เราขออนุญาตมากินผัดไทยกุ้งแม่น้ำก่อนนี่ดูดิผู้ชมดูนี่ นี่ดู นี่เมนูนี้นะครับเป็นกุ้งดูแล้วดูกุ้งครับ นี่เยิ้มๆนี้เลยนะผู้ชมดู โอ้ย นานๆจะได้กินกุ้งแม่น้ำนี้สักทีนะครับ นี่ดูเนื้อผู้ชมดูเนื้อ ช่ำๆอย่างนี้ครับกุ้งสดนะครับนี่ เนื้อกุ้งนี่ใสเหนียวเลยครับ นี่โอ้ย นี่อยากใช้มือเหลือเกิน ผู้ชมดูดิ มาลอกกันแบบนี้เลย นี่ผู้ชมดู เอากุ้งก่อน อืม อืม เต็มปากเต็มคำ โอ้โหเนื้อกุ้งก็อร่อยฮะ เฮ้ยเอามันกุ้งมันกุ้ง อืมอร่อยครับ ผู้ชมอร่อยอร่อย อืม แล้วก็มีผักเนี่ยผมขอยัดคลุกเลยนะผมชอบกินถั่วงอกดิบมากเลยผู้ชม นี่แล้วก็บีบมะนาวหน่อยนึง นี่ผัดไทยต้องมีมะนาวนะผู้ชม นี่ถั่วนะครับราดเลยครับ ไม่เอานะไม่รอนะโอ้แต่กุ้งอร่อยมากอะผู้ชมดูดิเมื่อกี้ผมกินกุ้ง นัวนะแบบมันนัวแล้วมันหอมมากเลยอะมันกุ้งอะครับ มาถ่ายก่อน ทีเด็ดเลยบอกเลยร้านนี้ต้องผัดไทยจริงๆเหมือนคำที่เขาแนะนำผมมาเลยบอกว่าผัดไทยร้านนี้ คุณเป็นเอกต้องมาลองเขาบอกอย่างนี้นะผมผมก็เลยตามมาลองครับ เรามาเจอกันอีกหนึ่งเมนูนะครับเมนู อันนี้เป็นเรียกว่าข้าวหน้าเป็ดย่างข้าวหน้าเป็ดนะครับ นี่ดูครับเขา น้ำเขาเป็นแบบนี้นะ ต้องมีน้ำราดแบบนี้นะ หืม น้ำเขานวลมากเลยอ่ะ คือเป็นคล้ายๆ อืม อืมน้ำอร่อยนะ สูตรร้านนี้ไม่ธรรมดานะครับผมขออนุญาตชิมตัวตัวเนื้อเป็ดกับกับข้าวเปล่ายังไม่ราดน้ำจิ้มก่อนนะ อืม คือน้ำเขาแบบ เหนียวติดตัวเป็ดเลยอะครับ อืม อืม ของราดอะไรมั้ง คำโตนะ อืม อืม น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มอร่อย อืม น้ำจิ้มอร่อยผู้ชม อืม อืมผม พี่บอกว่า เจ้าของร้านพี่เก่งบอกว่าซื้อสูตรมาเป็นแสนเลยนะสูตรเนี้ยจากโรงแรมดัง อืม เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อน เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ตามมากินเอาเองแล้วกันนะยั่วๆแค่นี้พอผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะลงไปเอารถกันแล้วนะบอกกันเลยก็เป็นเมนูอาหารที่มาไม่เสียเที่ยวจริงๆนะครับคือเรา มา แนะนำเมนูนี้ผมบอกเลยว่ากล้าว่าอร่อยจริงแล้วก็เดี๋ยวเราลงไปเอารถกันนะครับตอนนี้ลูกค้าแกเยอะมากๆเลยนะรถวิ่งเข้าออกตอนนี้ที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรมีทั้งครบวงจรอะว่าจะซ่อมรถนะครับล้างรถนะครับติดฟิล์มติดเครื่องเสียง สปาขายรถมือสองร้านอาหาร มาที่เดียวจบเลยนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าคลองหลวงนะอยู่ใกล้ทางเข้าวัดธรรมกายอยู่ใกล้กับอบตท่าโขงนะเทศบาลเทศบาลหรืออบตนะอบตเนาะน่าจะเป็นอบตผมไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะเป็นอบตแหละท่าโขงอยู่ตรงนี้ใกล้กันเลยนะครับก็ อร่อยมากๆกับกุ้งเมนูนี้นะผัดไทยกุ้งแม่น้ำ เมนูนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะกุ้งตัวโตๆเลยนะคือเป็นอะไรที่อร่อยแล้วแล้วตัวกุ้งเขาเวลาเขาย่างครับผู้ชม มีความมันนุ่มละมุนมากผมกี้ผมกินเข้าไปผม มันยังมีความนวลนวลในปากตรงตัวตัวมันกุ้งครับ อร่อยแล้วก็อีกหน่อยผมจะพามาซ้ำนะ รอบหน้าผมต้องพามาซ้ำแน่นอนผมจะกินกุ้งแม่น้ำ อันนี้แบบจัดเต็มเลยแบบเป็นโลเลย รอบหน้าเราจะมากินเป็นโลกันเราจะไม่กินแค่ตรงนี้ผมจะพาผู้ชมดูบรรยากาศการย่างกุ้ง เป็นโลนะที่นี่ ตอนนี้เมนูนี้นะครับโลอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทกุ้งแม่น้ำจะได้ประมาณหก หกถึงเจ็ดตัวโล ไซส์หกถึงเจ็ดตัวโล หนึ่งพันหกร้อย แต่ว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับ ขนาดกุ้งด้วยแหละเราไม่แน่ใจว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของ ขนาดกุ้งหรือเปล่าก็รอชมกันคลิปหน้าผมจะพาผู้ชมมาซ้ำอีกแน่นอนเพราะว่าอร่อยตัวนี้อร่อยเลยผัดไทย อยากให้ผู้ชมลองมากินดูนะครับแล้วก็จะสั่ง ไลน์แมน ก็ได้ ใน ไลน์แมน ก็มีนะมีแอป ไลน์แมน มีอะไร ที่เขาเรียกสั่งกันทางออนไลน์มีหมดเลยนะครับอยู่บริเวณทางคลองหลวงเนี่ยปทุมไม่ไกลจากร้านพี่ญานะ ลูกค้าที่อยู่ร้านพี่ญาใครที่มาเขาเรียกว่ามามาซื้อน้ำพริกพี่ญา ผมก็แนะนำอีกหนึ่งร้านนะมาแวะกินได้เลยนะครับที่นี่มาแวะกินได้เลยอร่อยจริงๆนะครับใครที่มาซื้อน้ำพริกพี่ญาแล้วเป็นแฟนเป็นเอก Channel นะครับบอกเขาเลยว่า มาดูมาจากเพจเป็นเอก Channel นะครับ จะได้ราคาลดพิเศษด้วยนะครับ จะมีราคาพิเศษให้ราคาลดให้ ผมขอมาดามไว้แล้ว บอกมาดามครับ ถ้าใครบอกว่ามาดูจากเพจเป็นเอก Channel มา มาดามช่วยให้เปอร์เซ็นต์ส่วนลดนิดนึงนะอ่ะโอเคมาดามรับปากผมเรียบร้อยแล้ว ก็ฝากไว้ด้วยไงก็มาอุดหนุนกันนะครับ ก็วันนี้นะครับเราเมื่อกี้เนี่ยเรากินอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้พี่เก่งของเรานะครับ ได้ฝากร้านนะครับ เพราะว่าผมบอกว่าเป็นร้านที่ผัดไทยอร่อยมากแล้วกุ้งนี่กุ้งแม่น้ำอร่อยจริงๆ แล้วราคาเพียงแค่ร้อยห้าสิบบาทนะ แล้วไม่ได้มีแค่เพียงเมนูนี้เมนูเดียว แต่วันนี้ผมแค่นำเสนอแค่อย่างเดียว เพราะว่าเรากินไม่ไหวเรามาล้างรถเรียบร้อยแล้ว เราก็กินแค่เมนูเดียว แต่ถ้ามีโอกาสครั้งหน้านะ ผมขอมาถล่มนะพี่เก่งนะ
ได้ยินดีค่ะ
อ่า ตอนนี้พี่เก่งผมขอพี่เก่งฝากร้านให้ผู้ชมช่องเป็นเอก Channel นิดนึง
ค่ะ ก็อยากฝากร้านนะคะ ก็มีเอ่ออาหาร มีผัดไทยกุ้งสดของเราข้าวหน้าเป็ดนะคะ แล้วก็ส้มตำสเต็กนะคะ ของพี่เองเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสามทุ่มนะคะ
ครับ วันอาทิตย์ก็เปิดเหรอครับ
เปิดค่ะไม่มีวันหยุด้เลย
โอ แล้วอย่างบริการล้างอัฐิตอรออย่างนี้เปิดไหม
เปิดค่ะ เปิดทุกวันเช่นกันค่ะเปิดแปดโมงถึงหกโมงเย็น
เฮ้ย
ถ้าเกิดเป็นส่วนของตรวจสภาพนะคะ
ครับ
จะหยุดแค่สงกรานต์กับปีใหม่
อ
นอกจากนั้นมาได้เลย
ืม อ๋อก็มาหาพี่เก่งได้เลยนะ ตรงนี้ก็ใกล้ๆพี่เก่งขอบอกพิกัดอีกทีนึง
จ้ะ อ๋อพิกัดของพี่เก่งก็อยู่ก่อนถึงตลาดไทนะคะ ก่อนถึงตลาดไทจะเป็นซุ้มโดมสีเหลือง ชื่อว่าถนนสีขาวติดเทศบาลท่าโขงนะคะ อยู่ติดตลาดไทเพียง ห้าร้อย เมตรนะคะ เข้ามาจากถนน สี่สิบ เมตรถึงเลยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณพี่เก่งมากวันนี้ที่เชิญไป Channel นะครับ มากินผัดไทยกุ้งสด ก็คือผัดไทยกุ้งแม่น้ำตัวนี้มันมีเอกลักษณ์คือตัวกุ้ง
อืม
เมื่อกี้ผมกินกุ้งอร่อยมากๆเลย เราพอดีเราเจอกันเรียกว่าบุญนำพาวาสนานำส่ง ได้มาเจอของอร่อยอย่างนี้นะครับ ก็ได้เจอพี่เก่งด้วยใจดีมากๆนะครับ บอกว่าเป็นเอกมาลองกินกุ้งหน่อย มากินมากินผัดไทยกุ้งสดหน่อย ผมก็มาเราเจอกันที่ร้านพี่ญาคนรุมเนาะ
ใช่ค่ะร้านพี่ญาคนรุม
เขาเขาไปอุดหนุนร้านพี่ยาเยอะบ่อยมากเนี่ยผมเมื่อกี้ผมเข้ามาผมเจอน้ำพริกพี่ยาตั้งอยู่ในร้านเขาเลยนะครับ ก็คือเหมือนกับตอนเนี้ยผมอ่ะจะได้ได้กัลยาณมิตรนะครับ ได้คนรู้จักกันมาจากร้านพี่ยาเยอะมากๆ
ใช
ก็ต้องขอบ่คุณพี่ยามากเลยที่ทำให้ผมได้เปิดโลกกว้าง ได้เจอคนดีๆ ได้เจอคนที่เมตตานะครับ ก็ขอบคุณพี่เก่งมากวันนี้ที่ได้ให้โอกาสเรามามาชิม แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมล้างรถเรียบร้อยแล้ว บริการล้างรถอย่างนี้คันเท่าไหร่พี่เก่ง
ล้างรถเหรอคะของพี่ก็คันหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ
ร้อยหกสิบบาทเริ่มต้น
ล้างสะอาดมากนะคะเพราะของพี่ล้างสะอาดพนักงานหลายคนเกลี้ยงกิ๊บ
ครับ เกลี้ยงเลย พนักงานลุมกันเมื่อกี้พึ่งเลยตรงพึ่งรถผมเลยดีรถผมไม่ยืด
ไหว <laughs> เหมาะกับคนที่เวลาน้อยเร่งรีบในยุคการแข่งขันกับการทำงานนะคะนำรถมาล้างเสร็จแล้วก็มานั่งรออาจจะสระไดร์ผมในร้านพี่เก่งส่วนหนึ่งเป็นของตรอ ในส่วนด้านหน้าก็จะมีร้านอาหารร้านสระผมร้านนวดสปาแก้อาการนะคะ หมอนวดของพี่เนี่ยเป็นหมอระดับอาจารย์นะคะ สามารถแก้อาการได้ราคาไม่สูง
อืม
สะอาดนะคะ แล้วหมอของพี่ผ่านการอบรมการนวดโดยถูกต้องนะคะ
อืมครับก็ยังไงเดี๋ยวผมก็จะให้พี่เก่งพาแนะนำสถานที่ต่างๆเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณการติดตามทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกครั้งที่มอบให้เป็น
อืม
X Channel นะครับแล้วก็ฝากร้าน
ตรอตลาดไทยถนนสีขาวนะคะ
ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคร
ขัอบคุณค่ะ
บ